ครับผมก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆท่าน วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับช่อง Laewtae fishing ก็วันนี้ผมพานานะมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยบก ก็ห้วยบกไม่ได้มาโหยนานเลย เกือบเกือบปีน่าจะได้อะห้วยบกที่ไม่ได้มานะ ก็ได้ข่าวว่าช่วงนี้ปลากำลังกินปลาเริ่มกินไม่ใช่กำลังกินเริ่มกิน ก็มีนะนะที่เขามาตกชิงหลิวตกสปิวได้ปลานิลกัน ก็วันนี้เลยมามาลองดูกับจานแฟงสองคน ก็ตอนนี้จะหกโมงแล้วฮะก็ตีเบ็ดเสร็จไปละ ก็วันนี้เปลี่ยนฝั่งทุกครั้งเราจะอยู่ตรงตรงนู้นตรงนู้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ก็มันหมายตรงนี้มันเข้าตรงตรงป้ายป้ายห้วยบกใหญ่ๆเลย ก็เป็นเป็นแพหมายข้างแพแพร้านอาหาร ก็มาลองดูวันนี้ ส่วนอาหารที่ใช้ก็ ก็เป็นอาหารลำแบกลำยอลำแบกลำยอแล้วก็ผสมลำบ่มแล้วก็ขนมปังแล้วก็หัวกอยห้าอย่าง ก็เดี๋ยวไปดูวิธีผสมเหยื่อกันนะก็ผมหมักไว้หนึ่งคืนสำหรับเหยื่อที่ใช้ในทริปนี้นะ ก็โอเคครับ ตามชมกันผลงานอ่างเก็บน้ำห้วยบกหนึ่งวัน ต้องตีกระจายอ่ะ ถอยดิ เออ ลอยป่า อือหือ เต็มหัว
นั่น
<laughs> ไก่ ไก่มันตื่นเนี่ย
ตีมุนละไว้
ยัง
ตีมันไหน
ปานสายใช่ไหมอันนี้เนี่ย อันนี้คือ อันนี้คือวิ่งชนสายแล้วออกไป ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาแดก <laughs> โขย ครับผม ก็ตอนนี้เราย้ายหมายมา มาอยู่ตรงเอ่อ ขยับขึ้นมาอีก ตรงนี้มันเป็น เป็นแพของลุงรัฐของของของคนประมูลอ่าง ก็ลุงเขามาเขาบอกให้ย้ายมา ก็น่าเป็นที่เดียวกับที่พี่บอลมาตก ก็ตอนนี้ก็เพิ่งย้ายมา ก็ตีเบ็ดไปแล้วฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ก็ดูสภาพใหม่ ก็นะฮะอุปสรรคหน่อยหนึ่งก็คือ มันอยู่อยู่ใต้ใต้ถุนใต้ถุนบ้านอีกทีหนึ่ง เนี่ยเราตีตรงนี้ แต่ที่จริง ที่จริงตีตรงนี้ก็ได้ ตีตรงนี้ไป ตีตรงนี้ไปก็ได้แต่ผมตีตีชี้ตีชี้ออกไปทางนู้น จานแฟงตีไปตรงนี้ ก็เดี๋ยวมาตามชมกัน สำหรับหมายนี้ ก็หมายเมื่อกี้ตอนเก็บเบ็ด ปลานิลกินของจานแฟงแล้วคือผมขี่รถมาก่อน ก็ได้ปลานิลมาหนึ่งตัวสำหรับหมายเมื่อกี้นะนี่ แช่ไว้ละ ปลานิลไซส์ประมาณฝ่ามือ ดันโล ก็ไม่ปามละทริปนี้แต่ไม่มีช็อตให้ดู ก็เดี๋ยวมาตามชมกัน สำหรับหมายตรงนี้ โอ้ อยู่ เฮ้ย เนี่ย เนี่ย
มันกำลังมาเนี่ย
เออแดกยังไงหมดเนี่ย อุ้ยอ้วนอยู่รู้ป่ะ อ้วนอยู่รู้นี่ เฮ้ยยะ กันเลยต่อกันเลยนี่ ดูฮะอีกตัวหนึ่งกำลังกินเลย มาละฝูงมันเข้าละตอนนี้ ก็ลงน้ำไปหน่อยก็อ้ายเฮ้ย เอาอะไรมาหักบ้าหรือเปล่า โอ้โห double kill double kill โอ้โห เอ้ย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 เดี๋ยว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 เฮ้ยขอฟังเสียงรอบใหม่ ไปอยู่ไหม
ไม่ไปแล้ว
อ้าวหมดแรงละ หมดแรง ไอ้สัส มาช้าแต่มานะ ค่อยๆมานะเดี๋ยวหลุด โอ้โหรวบตึงไก่ต้มครับอะไรของมึงเนี่ยรอดคันนี้ รอดคันนี้ดิ
เดี๋ยวกัน
เอาละเอาละ ใช่เหรอ อืม
หมุนดิ
หมุนข้างใน อืม อืม แอะ เล็กจัดตัวนี้
แต่เอี้ย
นี่อีกหนึ่งตัว อืม นี่ เอ้าหลุดพอดี โอ้โห นึกว่าปลาสร้อย <laughs> อีกหนึ่งตัว ลอยเลยลอยมาเลย ไง อีกหนึ่งตัว เออ ไปแล้ว ครับผม ตอนนี้ก็ จะสองโมงละ ก็เงียบเลย ห่างจัดเลยวันนี้ ก็ ฝนก็จะตกละ มืดเลยท้องฟ้าตอนนี้ดูฮะ ดู มืดหมดเลย น่าจะไม่รอดน่าจะตกแน่นอน ก็ คนเยอะนะวันนี้นะ น่าตกปลาตกปลากันเยอะเลย ก็เดี๋ยวมารอ รอลุ้นกันอีกสัก สองชั่วโมงสามชั่วโมง เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงฮะ ดูอาการ ก็ โอเคครับ โอ้มีไซส์เฮ้ยตัวเนี้ยยังปลานิลนะ อืมมีไซส์เลยตัวนี้โขกโขกหนักหนักโขกหนักหนัก โขกหนักหนัก ปลานิล โอ้ปลานิลจริงด้วย เออ ครับรุดหน้าซื่อวะ ตัวเป็นโลวะ อืม พอไปได้ง่ายอืม แต่ขอไม่เป็นไรเลย ครับผม ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งละ ก็ผมเก็บของเสร็จหมดเรียบร้อยละ ก็ กำลังมา จานแฟงกำลังเก็บ จานแฟงมาอยู่หมายเดิม ก็ หมายนี้เป็นปลานิลแต่มันไม่กด มีอาการจานแฟงบอกมันมีอาการแต่ว่ามันไม่กด ก็ ถือว่า พอได้สนุก มัน ถามถามลุงลุงรัฐเจ้าของคนประมูลอ่างได้นะ แกบอกเมื่อวานนะกินดีแต่วันนี้ปะไม่กิน เมื่อวานวันก่อนก็กินดี วัน วันไอ วันนั้นก็กินดีก่อนหน้านั้นก็กินดี มีวันเนี้ยเพิ่งเพิ่งมีวันเนี้ยที่มันมันห่างตัว แต่ก็ ก็ยังพอเอาตัวรอดอยู่ฮะ ก็เป็นยี่สกป๊อกห้าตัว แล้วก็ปลานิลอาจารย์แฟรงค์ตัวหนึ่งของผมปลานิลหลุด ก็ไซส์กิโลเหมือนกันนะปลานิลของผมอะ แล้วก็ ตอนนี้คือช่วงนี้มันปลา ปลานิลกับปลายี่สกกำลังเข้าตรงสันอ่าง ก็ชิงหลิวก็มีคนมาเยอะเลย ชิงหลิวทั้งสปิวทั้งชิงหลิวฮะเยอะเลยคน ก็ คึกคืนเหมือนกันฮะสำหรับห้วยบก แล้วก็ หมายที่ผมเข้านี่มันเป็นเอ่อเป็นอยู่ตรงแพ แพลุงรัต ก็เข้ามาตรง ตรงป้ายห้วยบกใหญ่ๆเลยเราจะไม่เข้าทางสันอ่าง เราจะเข้าก่อนถึงสันอ่างมันจะมีทางเข้าสองทาง เราเข้าทางแรก แล้วจะมาทะลุตรงแพตรงร้านอาหารเขาเนี่ย ไปแพสุดท้ายเลย ก็ระยะตีก็ประมาณสัก สามสิบเมตรสี่สิบเมตรอะที่ผม ที่ผมตี ตีเฉียง เฉียงออกมาทางสันอ่างหน่อย ก็ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะกลับมาแก้แก้ตัวอยู่ ส่วนรายละเอียดก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้นเบอร์ ขึ้นเบอร์ลุงรัตไว้แล้วก็ถ้าสนใจก็ลองโทรสอบถามลุงลุงแกได้ลุงแกใจดีฮะ คุยง่าย ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับทริปอ่างเก็บน้ำห้วยบก เดี๋ยวมีโอกาสจะกลับมาอยู่จะมาแก้แก้มืออยู่ ก็โอเคครับสำหรับทริปนี้ ต้องขอขอบคุณนะนะทุกๆท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ